นายสุติกร จำเริญพานิช นายกเทศมนตรีเมืองชลบุรี ได้มอบหมายให้นายพูนสุขเพียรพิทักษ์ นายองอาจประเสริฐจิต รองนายกเทศมนตรี พร้อมด้วยประธานสภาเทศบาล รองประธานสภาเทศบาล สมาชิกสภาเทศบาล ปลัดเทศบาล รองปลัดเทศบาล หัวหน้าส่วนราชการ และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง เข้าร่วมโครงการผู้บริหารพบประชาชน และจัดประชุมเวทีประชาคมประชาชนในเขตเทศบาลเมืองชลบุรี ประจำปีงบประมาณ พอศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทั้งนี้เพื่อให้การปฏิบัติงานของเทศบาลเป็นไปด้วยความเป็นระเบียบเรียบร้อย ตามกฎหมายระเบียบต่างๆ กองสวัสดิการสังคมได้จัดทำโครงการผู้บริหารพบประชาชน และจัดประชุมเวทีประชาคมประชาชนในเขตเทศบาลเมืองชลบุรี โดยมีวัตถุประสงค์ คือ เพื่อเป็นการรับฟังปัญหาความเดือดร้อนของประชาชน เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นระหว่างผู้บริหารกับประชาชนในการพัฒนาชุมชน และเพื่อให้ประชาชนในเขตเทศบาลได้มีส่วนร่วมในการพัฒนาท้องถิ่นของตนเอง